สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการณจุดนี้ Channel นะครับหลังจากที่ห่างหายไปนาน วันนี้เราก็จะมีเมนูยำขนมจีนนะครับง่ายๆนะครับวันนี้เราจะมาลอง หม่ำ VS กับไมค์นะครับปลาแดกนะครับทำการหั่นผักก่อนเลยครับ เอาละฮะตอนนี้เราก็เตรียมเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นด้วยที่ปลาร้าไมค์นะครับหนึ่งช้อน สูตรผมง่ายๆหนึ่งช้อนใส่ลงไป ปลาร้าหม่ำครับ สองช้อน แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ หนึ่งช้อนเหมือนกัน ผงนัวครับ มะนาว สักสองซี่ แซ่บแน่ เรียบร้อย เดี๋ยวชิมดู อืมเข้ากันเข้ากันพริกป่นครับใส่ไปเลยหนึ่งช้อน น้อยไปว่า เป็นเมนูที่ไม่ได้กินมานานแล้วนะครับ แต่ก่อนที่โรงงานจะมีประจำนะครับ วันนี้ก็ จัดเองที่บ้าน ไม่รู้ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง อันนี้ ขนมจีนใส่สักสองจับผมว่านะกำลังพอดี ตามด้วยปลาทูนะครับพอดีว่าวันนี้มี ปูอัดเหลือก็เลยใส่มาเลย เหมือนจะขาดอะไร กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไป ผัก โอ้โหมันก็น่าอยู่นะ ดูดิ เป็นไงล่ะ ดู ว้าว ผมมีน้ำพริกกากหมูจากอุบลนะครับคุณแม่ทำมาให้นี่ ดูแช่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวผมจะลองใส่ลงไป เป็นไงครับนี่ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ถ้าจะให้อร่อยต้องเคาะ โอเค จัดใส่จาน โรยด้วยน้ำพริกกากหมูอีกรอบนึง เสร็จเรียบร้อยครับผมเป็นไงฝีมือผม สูตรปลาร้าหม่ำ VS ปลาร้าไมค์ เดี๋ยวไปกินกันไปดูกัน นะฮะ วันนี้ก็ทรงผมมันจะ <coughs> พอดีอากาศมันร้อนนะครับไม่ได้ไปบวชมานะครับ หายไปนาน นึกว่าติดคุกเถอะ ไม่ใช่นะครับพอดีว่าเพื่อนเพื่อนเลิฟตัดให้ ของแท้ นี่มาอันนี้แบ่งออกแล้วนะครับ น่าจะกินไม่หมด <coughs> มาใส่กันเลย ว้าว อืมไม่ละ โปกเรา ปูอัด ไม่รู้ว่าจะถ่ายมุมไหนครับให้มันเห็น มุมไกลเกินมันก็มองไม่เห็นเนี่ย อืม อืม ขอคำเตือนนะครับจังหวะโชกเส้น ขนมจีนนะครับ พึงระวังนะครับเดี๋ยวมันจะไหลเข้าคอ หมดอร่อยเลยนะบอกไว้ก่อน อืม อืม เอาละฮะคลิปนี้ก็ขออนุญาตลากันไปกินต่อ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องณจุดๆนี้ channel ด้วยนะครับบ๊ายบาย